ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ให้ฟังในเรื่อง บทอธิษฐานจิตเพื่อทำความเพียร ในหนังสือพุทธวจนะ หมวดธรรม เรื่องปฏิบัติสมถวิปัสสนา หน้าที่สามร้อยเจ็ดสิบสาม จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ยี่สิบหน้าที่หกสิบสี่ ข้อที่สองร้อยห้าสิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย เรารู้ทั่วถึง คุณของธรรมสองอย่าง สองอย่างเป็นอย่างไรคือ ความเป็นผู้ไม่สันโดษในกุศลธรรม และความเป็นผู้ไม่ย่อหย่อนในความเพียร ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ ด้วยการตั้งจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใด อันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย การตรัสรู้เป็นสิ่งที่เรานั้น ได้บรรลุแล้ว ด้วยความไม่ประมาท ธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ อันยอดเยี่ยม ก็เป็นสิ่งที่เรานั้น ได้บรรลุแล้ว ด้วยความไม่ประมาท ภิกขุทั้งหลาย ถ้าแม้เธอทั้งหลาย จะพึงตั้งไว้ซึ่งความเพียร อันไม่ถอยกลับ ด้วยการตั้งจิตว่า หนังเอ็นกระดูก จักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระ จักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใด อันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่รู้ประโยชน์นั้น จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าแม้เธอทั้งหลาย ก็จักทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตต้องการนั้น ด้วยความรู้ อันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ได้ต่อการไม่นานเลย ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแล เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราจักตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับ ด้วยการตั้งจิตว่า หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่ เนื้อและเลือดในสรีระจักเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงลุได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มีดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล